สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องการวิเคราะห์เครื่องดื่มโค้กนะครับผม การวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายโดยใช้ STP นะครับผมเราจะมาเริ่มกันที่ตัว S กันเลยนะครับ ตัว S คือ segmentation ของโคลาหรือโค้กนะครับ จะใช้เป็น segmentation แบบประชากรศาสตร์ที่จะเน้นจับกลุ่มอายุที่ช่วงหลังๆนะครับ จะเห็นโฆษณาออกมาใหม่ๆ ที่ชักจูงชวนวัยรุ่นนะครับ ให้หันมาดื่มโค้กกันมากขึ้นนะครับผม และจับกลุ่มแบบพฤติกรรมที่จะเน้นกลุ่มคนที่ไม่นิยมดื่มน้ำเปล่านะครับ ชอบดื่มน้ำประเภทอื่นๆ ให้หันมาดื่มโค้กแทนนะครับผม และในส่วนของตัว T นะครับผมคือ targeting กลุ่มผู้บริโภคที่เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของโค้กนะครับ จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นจนถึงวัยกลางคนนะครับ ซึ่งมีอายุตั้งแต่ 15 ถึง 45 ปีทั้งเพศชายและเพศหญิงครับผมฐานะทางการเงินตั้งแต่ระดับล่างจนถึงระดับกลาง และมีลักษณะบุคลิกภาพที่ต้องการความสดชื่นและมีไลฟ์สไตล์ที่ชอบกีฬาและดนตรีเป็นหลัก พฤติกรรมส่วนใหญ่จะชอบซื้อบริโภคเอง มีความถี่ในการบริโภคมากพอสมควร แต่กลุ่มผู้บริโภคร้านค้าส่งก็สามารถสร้างรายได้ให้กับโค้กได้ใกล้เคียงกับร้านค้าผู้บริโภครายย่อยเลยครับ และในส่วนของตัว P นะครับผมคือ positioning น้ำอัดลมที่ให้รสชาติของโค้กเต็มที่และเป็นผู้นำน้ำตลาดน้ำดำอันดับหนึ่งครับ และในส่วนของการวิเคราะห์เป้าหมายโดยใช้ 3C นะครับผม เรามาเริ่มกันในตัวที่ 1 เลยนะครับ C ตัวที่ 1 คือ Customer เน้นในเรื่องของความสะดวกสบาย พกพาง่าย ราคาคุ้มค่า ดื่มได้ทุกที่ทุกเวลาครับ C ตัวที่ 2 คือ Competition บริษัทไทยน้ำทิพย์ บริษัทเครื่องดื่มโค้ก มีบุคลากรที่พร้อมในทุกๆส่วน มีจุดแข็งในด้านแบรนด์สินค้าที่มีมายาวนานคนรู้จักเยอะ โดยสร้างกลยุทธ์ให้คนรู้จักแบรนด์โค้กโดยกิจกรรมต่างๆ หรือ challenge ต่างๆ เช่น ร้อนนี้ส่งโค้กให้ มีเป้าหมายที่ต้องการเป็นที่หนึ่งในการตลาดน้ำดำ และในส่วนของ C ตัวที่ 3 นะครับผม คือ Competing คู่แข่งของโค้กคือบริษัทไทยน้ำทิพย์หรือบริษัทไทยน้ำทิพย์มีเพียงคู่แข่งเดียวคือ บริษัทเสริมสุขหรือบริษัทของเป๊ปซี่นั่นเองครับ จุดแข็งของโค้กคือ การกระจายสินค้าควบคุมโดยเฉพาะช่องทางร้านโชห่วย และมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับร้านค้า จุดอ่อนของคู่แข่งนั้นก็คือ คาดขวดของแพคเกจจิ้งอะครับผมยังไม่เท่าเรา และการกระจายสินค้ายังไม่ควบคุมร้านโชห่วย และร้านอาหารถึงแม้จะพัฒนาให้ดีมากยิ่งขึ้นก็ตาม
ปัจจัยทางการตลาดภายใน ส่วนผสมทางการตลาด 4P และโปรโมชั่นมิกซ์ ผลิตภัณฑ์ โค้กเป็นเครื่องดื่มครับที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งและมีความหลากหลายของราคาขนาดให้เลือกซื้อครับ สามารถหาเลือกซื้อได้ง่าย มีความสะดวกในการซื้อมารับประทานครับผม ต่อมาครับคือราคา ในบางพื้นที่ครับที่อยู่ห่างไกลหรืออยู่ตามเกาะครับจะมีค่าขนส่งครับ และทำให้เกิดราคาที่แตกต่างกันครับผม ในราคามาตรฐานของโค้กครับจะอยู่ที่ราคากระป๋องละ10 บาทครับ สถานที่จัดจำหน่ายนะครับ สถานที่จัดจำหน่ายครับจะมีอยู่ทั่วไปครับ ไม่ว่าจะเป็นตามร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตร้านขายของชำรวมไปถึงร้านอาหารต่างๆนะครับ ที่มีสินค้าของโค้กขายเช่นเดียวกันครับผม ต่อมานะครับจะเป็นการส่งเสริมทางการตลาดครับ โค้กครับเป็นเครื่องดื่มที่มีขายอยู่ทั่วไปนะครับ การส่งเสริมทางการตลาดครับ จึงมีความแตกต่างกันออกไปครับ เช่น ตามร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นครับ บางเดือนครับจะมีการจัดโปรโมชั่นเป็น ซื้อ 2 ขวดลดราคาครับ หรือซื้อคู่ถูกกว่าครับผม แต่ในบางครั้งครับจะมีโปรโมชั่นครับเป็นคูปองไลน์ครับผมมาแจกจ่ายให้ลูกค้านะครับ ที่เป็นเพื่อนกับทาง CPALL นะครับผม ถัดมานะครับเป็นโปรโมชั่น mix นะครับ ด้านการโฆษณานะครับผม การใช้สื่อโฆษณาครับ TVC การขึ้นป้ายโฆษณาครับผมตามถนนเส้นหลักในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ รวมไปถึงตามต่างจังหวัดนะครับ ที่มีป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ครับผมด้านพนักงานขายนะครับ การจัดตั้งบูธสินค้าครับใหม่ ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆครับ หรือตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผม ต่อมานะครับเป็นการส่งเสริมทางการตลาดนะครับ มีการออกบูธครับตามสถานที่ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นตามห้างสรรพสินค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ และจะมีตามสื่อเคลื่อนที่ครับตามสถานที่ต่างๆนะครับผม ถัดมานะครับเป็นการประชาสัมพันธ์ครับ จะมีการนำดาราครับที่มีชื่อเสียงหรือเป็นที่รู้จักเป็นจำนวนมากนะครับมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้แก่สินค้าของเรานะครับ และนำภาพดาราเหล่านั้นครับ ไปใช้ในการขึ้นโฆษณานะครับผม ถัดมานะครับคือการตลาดทางตรงครับผม การนำสินค้าครับไปโฆษณาผ่านสื่อต่างๆครับรวมถึงโซเชียลมีเดีย การลงพื้นที่ไปพบกับลูกค้าโดยตรงครับ เช่น การจัดกิจกรรมครับของโค้กครับผม ต่อมานะครับคือ 5 Force ของโค้กนะครับ ด้านอำนาจต่อรองครับของผู้จัดจำหน่ายวัตถุดิบนะครับผม เนื่องจากวัตถุดิบครับที่ได้รับจากเกษตรกรครับของไทย ซึ่งปัจจุบันครับส่วนผลิตเมล็ดกาแฟครับมีจำนวนมากทำให้ต้นทุนครับต่ำกว่าการนำเข้าจากต่างประเทศนะครับผม ทางด้านอำนาจต่อรองกับลูกค้านะครับ หาซื้อได้ง่ายราคาถูกเป็นแบรนด์ที่คนไทยนั้นรู้จักกันมาเนิ่นนานครับ ต่อมานะครับคือ ด้านคู่แข่งรายใหม่นะครับผม การผลิตเครื่องดื่มครับน้ำอัดลมนั้นต้องใช้ต้นทุนผลิตที่สูง และอีกทั้งยังต้องทำการตลาดครับอย่างหนัก ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นคู่แข่งเดิมๆครับเพียงไม่กี่รายเท่านั้นครับผม ทางด้านการแข่งขันตลาดของโค้กนะครับ การแข่งขันตลาดภายในของโค้กนะครับ จะมีเพียงแค่ 3 บริษัทครับผม แต่สินค้านะครับที่มีความหลากหลายครับแตกต่างกันออกไป และในบางครั้งครับจะมีสินค้าที่มีความคล้ายคลึงกันออกมาครับผม ทางด้านสินค้าทดแทนนะครับ คือ จะมีเป็นจำนวนมากครับผมที่ไม่สามารถนำมาทดแทนกันได้ครับ ถัดมานะครับเป็น Pestel Analysis นะครับของโค้ก ทางด้านการเมืองนะครับผมจะไม่ค่อยมีผลกระทบครับกับตัวสินค้ามากนัก เนื่องจาก ผลิตภัณฑ์ของเราครับเป็นสินค้าประเภทเครื่องดื่มครับผม ต่อมานะครับเป็นด้านเศรษฐกิจนะครับผม ภาวะเศรษฐกิจครับที่ผันผวน เมื่อเศรษฐกิจย่ำแย่นะครับ ย่อมมีผลต่อการบริโภคของประชาชนครับ จะมี การบริโภคที่มีจำนวนจำกัดมากยิ่งขึ้นครับผม ทางด้านสังคมนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ครับทำให้ประชาชนนั้นมีรายได้ที่ลดน้อยลง ประชาชนนะครับจึงเลือกที่จะซื้อสินค้าที่มีราคาถูกมากยิ่งขึ้นครับ อย่างเช่นสินค้าครับที่มีการจัดโปรโมชั่นที่มีการลดราคามากกว่าสินค้าของโค้กครับผม ทางด้านเทคโนโลยีนะครับ โค้กครับมีผู้แข่งขันครับในการตลาดเยอะมากขึ้น ต้องคิดเนื้อหาในการนำเสนอครับสินค้าให้มีความหลากหลายมากขึ้นครับ เพื่อเป็นการดึงดูดให้ลูกค้าเข้ามาสนใจสินค้าของเราครับผม และยังต้องพัฒนาเครื่องดื่มครับ ให้มีความหลากหลาย แปลกใหม่ เพื่อเป็นทางเลือกครับให้ลูกค้าครับ ต่อมานะครับคือข้อกฎหมายนะครับผม ทางด้านวัตถุดิบที่ผลิตในไทยครับ จะมีต้นทุนครับในการผลิตที่ค่อนข้างสูง เนื่องจาก กฎหมายแรงงานและกฎหมายค่าแรงงานขั้นต่ำครับผม และสุดท้ายครับคือ ปัจจัยภายนอกครับ นั่นก็คือราคาของวัตถุดิบผันผวนนะครับผม อย่างเช่น ราคาน้ำตาลครับที่ มีราคาครับที่ขึ้นสูงครับ ย่อมทำให้ราคาครับส่งผลต่อราคาหน่วย ของสินค้าด้วยนะครับผม
วิเคราะห์ SWOT จุดแข็ง ข้อ 1 โค้กเป็นผู้ที่เข้ามาเปิดตลาดเป็นรายแรก จึงเป็นที่สนใจและดึงดูดใจของผู้บริโภค ซึ่งสร้างความรู้สึกให้กับตัวผลิตภัณฑ์ว่าเป็นของแท้และดั้งเดิม ข้อ 2 โค้กเป็น global brand ที่สั่งสมความน่าเชื่อถือมาอย่างยาวนาน ข้อ 3 โค้กมี positioning ที่ชัดเจน ทำให้ผู้บริโภคจดจำแบรนด์ได้อย่างแม่นยำ ไม่สับสนกับแบรนด์อื่น ข้อ 4 โค้กเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งมาก ซึ่งเกิดจากการรับรู้ของผู้บริโภค ทำให้คู่แข่งไม่สามารถเลียนแบบ และทำการแข่งขันได้ยาก ข้อ 5 โค้กเป็นผู้นำทางการตลาดมีสัดส่วนในการครองตลาดน้ำดื่ม CHD สูง ข้อ 6 Brand Perception มียี่ห้อที่เป็นที่จดจำและอยู่ในใจของผู้บริโภค ย่อมแสดงถึงความสามารถในการเข้าถึงลูกค้าได้เป็นอย่างดี รวมทั้งการมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์มาก จุดอ่อน การที่โค้กจะเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนั้นย่อมเป็นได้ยาก เนื่องจากโคลาโคลาเป็นที่รู้จักของผู้บริโภคในด้านน้ำดื่มโคลา ซึ่งการที่จะขยายไปในด้านอื่นนั้นเป็นเรื่องที่ยาก 2. โค้กเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการ ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย โอกาส ข้อ 1 การตลาดยังเปิดกว้างสำหรับเครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์ ข้อ 2 การสื่อสารไร้พรมแดน ทำให้ผลิตภัณฑ์เข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายขึ้น ข้อ 3 เทคโนโลยีที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในอนาคตข้างหน้า เทคโนโลยีย่อมพัฒนาขึ้นอย่างมาก ช่วยในเรื่องของการผลิต การโฆษณา และช่วยให้ผู้บริโภครู้จักมากขึ้น การกระจายสินค้า เป็นต้น อุปสรรค ข้อ 1 โค้กเป็นสินค้าที่มีสินค้าทดแทนได้ง่าย และเป็นจำนวนมาก เนื่องจากการตลาดเครื่องดื่มนี้มีการขยายออกอย่างแพร่หลาย ทำให้ผู้บริโภคในปัจจุบันมีทางเลือกมากขึ้นกว่าในอดีต ข้อ 2 ภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวน เมื่อเศรษฐกิจแย่ลงย่อมมีผลต่อการบริโภคของประชาชน ซึ่งจะบริโภคอย่างจำนวนมากขึ้นกว่าเดิม ข้อ 3 การแข่งขันที่รุนแรง ทั้งตลาดเดิมและเครื่องดื่มใหม่ๆ ที่พยายามเข้ามาเรื่อยๆ ทำให้การจะครองตลาดจำนวนมากนั้นยากขึ้น และยังต้องรักษาส่วนแบ่งทางการตลาดเดิมเอาไว้อีกด้วย ข้อ 4 ค่านิยมของผู้บริโภคมีการเปลี่ยนแปลง คือให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพมากขึ้น ทำให้ผู้บริโภคลดการดื่มโค้กให้น้อยลง เนื่องจากไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และให้ความสนใจสินค้าที่มีผลดีต่อสุขภาพมากขึ้น ข้อ 5 การแพร่ข่าวของความผิดพลาดในการผลิตทำให้เกิดความเสียหายกับตราสินค้า ผู้บริโภคอาจไม่เชื่อถือ และเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคได้ ข้อ 6 จากผลสำรวจ ผู้บริโภคส่วนใหญ่ชื่นชอบรสชาติของเป๊ปซี่มากกว่า ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ